มาซั่วข้าวปุ้นตอนบ่ายๆจ้า อันนี้เครื่องที่เราเตรียมไว้เนาะ มีหอมแดง กะหล่ำ ถั่วฝักยาว พริกจ้ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะจัดการคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะ มาอีกแล้ว มาพบกันอีกแล้วจ้า มื้อนี้นะจ๊ะ มื้อนี้นางฟ้าพาแซ่บเด้อจ้าเด้อ จะพาเพื่อนๆนะจ๊ะ มารับประทานนะจ๊ะเด้อ มากินซั่วข้าวปุ้นจ้า ซั่วข้าวปุ้นตอนบ่ายนะ โอ้ มื้อนี้อากาศร้อนแฮงคักเด้อ มื้อนี้เด้อ เห็นบ่ เห็นข้าวปุ้นบ่ ร้อนแฮง โอ้ย ย้ายหม่องใดก็บ่ได้ หม่องใดก็บ่คักแหม เอา อันนี้ชื่อซั่วข้าวปุ้นเด้อนี่เด้อ ซั่วข้าวปุ้น พุ้นน่ะ โอ้ ตายเสือ อยากกินอีกแล้ว นะ เว้ย เอาสิงโตมันกวน เพื่อนๆจ้า มาเด้อจ้า มาเด้อ ทุกคนมาเด้อ มากินซั่วข้าวปุ้นเด้อจ้าเด้อ ฝากเพื่อนๆนะจ๊ะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นางฟ้าพาแซ่บเด้อจ้าเด้อ โอเค พอสับกันแล้วล่ะ เฮาก็มารับประทานกันเลยจ้า โอเคนะ โอ้ ข้าวปุ้น ใส่ทุกอย่างที่มีนะ เอา เพื่อนๆจ้า มื้อนี้เด้อ อุบลฮ้อนอีหลี ฮ้อนแฮง ฮ้อนคัก จะไปถ่ายข้างหน้าก็บ่ได้ ข้างหน้าก็ฮ้อนแฮง แมงหวี่ก็หลายอีหลี แมงหวี่หลายหลาย แมงหวี่ตัวน้อยๆแหม ป๊าด มาตอมสิ โอ้ย หนหวยแหม รำคาญ ให้เรากินหลังบ้านคือเก่า พากันกินหลังบ้านจ้ะ มาเด้อ มาเด้อ พุ้นน่ะ ข้าวปุ้น ผัก มา แซ่บ ถนัดซ้ายแม่เอา มื้อนี้ โอ้ย ฮ้อนคัก มันยังคือสิฮ้อนแฮงในประเทศไทย โอ้ย บาด ยั่วๆ ฮ้อนๆ อากาศแบบฮ้อนแล้วเหงื่อไหลซี้นะ อยู่บ้านน้อยกอยใจจ้ะ อยู่หลังบ้านคือเก่า เดี๋ยวมื้อใดให้อากาศมันเย็นๆ จักหน่อยก่อนนะจ๊ะเนาะ อากาศแบบว่ามันบ่ฮ้อน มันบ่อ้าวส่ำนี่นะจ๊ะ เดี๋ยวสิไปนั่งข้างนอกให้ เอาบรรยากาศงามๆ แบบว่าเห็นทุ่งไร่ทุ่งนาจั่งซี้นะจ๊ะ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นเวลาตอนช่วงบ่ายนะ อยากกินส้มนะ อยากกินแนวนี้ อยากกินข้าวซั่วข้าวปุ้นนะ ตอนบ่ายมันฮ้อน เฮาไปนั่งอยู่ข้างหลังบ่ได้แหม มันฮ้อนอีหลี เดี๋ยวช่วงใดที่ว่าอากาศมันบ่ฮ้อนนะจ๊ะ เดี๋ยวสิไปนั่งข้างหลังเนาะ เป็นบรรยากาศเนาะจ๊ะเนาะ อัดคลิปบ่ได้ก็แต่อยู่แต่หลังบ้าน หลังบ้านบ่มีหยัง โลเคชั่นหลังบ้านก็บ่มีหยัง มันฮ้อน เพราะว่านั่งอยู่นี่มันมีพัดลมเด้จ้ะ ผักก็เบิดละ นี่ ไก่ มันกดเขา อุ้ย ได้เนี่ย มันบ่เผ็ด แน่มึงบ่เผ็ดแต่ว่า เสียบไส้ อีกแล้ว โดด กินน้ำนะ โอ้ย ตาย โอ้ย ตายซื่อ พอพี่โดด ตายบ่ บักพริกโดดก็บักพริกสวน พออีกแล้ว หางเลย ซดน้ำนะ จักอันนี้มันชื่อหยัง แต่ว่าเจ้าของเอิ้นซั่วข้าวปุ้น ใส่ทุกอย่างแหม ข้าวคั่วก็ใส่ บักพริกป่น บักพริกซอยก็ใส่ บักพริก <coughs> อันนี้คือบักพริกนะ อันนี้คือบักพริก อันนี้บักพริกโดด อ๋อ บักพริกโดด เดี๋ยวนี้ว่ะ ใส่ข้าวคั่ว ชูรส น้ำปลา น้ำยาปลาแดก น้ำปลาแดก ผักชีลาว ผักชีฝรั่ง <coughs> ผักชีลาว หอมเปรย์ โอ้ย มันคือหยัง บักนาวก็ใส่ เอา มันคืออะไรวะ สรุปว่า เอาตามที่มักเลยไป เอาตามที่มักเลย รสชาติออกประมาณว่า มีข้าวคั่ว มีเปรี้ยวๆ สิลาบก็บ่ลาบ สิยำก็บ่ยำ สิน้ำกะทิก็บ่แม่น สิน้ำปลาแดกก็บ่ใช่นะจ๊ะ แต่ว่าก็แซ่บ เรื่องของเรื่อง อยากกินซั่วข้าวปุ้น อยากกินยำข้าวปุ้น ทั้งสองอย่าง อยากกินยำ ก็อยากกินซั่วข้าวปุ้นซี้นะจ๊ะ ก็เลย เอาจั่งใดดีวะ ก็เลยเอาสองอย่างมารวมกัน นี่เด้ เลยเป็นแบบ เอามารวมกัน ก็เลยเป็นแนวนี้ รสชาติ อยากกิน <coughs> ยำข้าวปุ้น แต่ว่าอีกใจก็อยากกินซั่วข้าวปุ้น ห่วย คือสิเอาใจยากแท้วะเจ้าของนี่ อีหลี ลาบ เอ้ย ยำข้าวปุ้น ยำข้าวปุ้นกับอันซั่วข้าวปุ้น ผสมกันไปเลย ใส่บักนาวพร้อม ฮ่าฮ่า บักนาวก็ใส่ ตอนนี้ก็เลยว่า ได้กินทั้งสองอย่าง ซั่วข้าวปุ้นและยำข้าวปุ้น อ๋อ เป็นไง กินเก๋ไหม เพิ่นว่า อยากกินอะไรก็ทำ อันนี้บ้านเรา อันนี้ครัวเรา เนี่ย เพิ่นว่าแม่นบ่ ตายซื่อๆ แข้วก็แม่นหัก โอ้ย แม่งเอ้ย พี่น้องเอ้ย เพื่อน เพื่อนจ้า ขี้หินก้อนบักใหญ่หนึ่งแม่ง ตาย ตาย แข้วก็แม่นหัก ถืกขี้หินแหม ตายซื่อ ขี้หินมาแต่ไสวะ ก้อนบักใหญ่หนึ่งแหม เอา ตาย ตาย แข้วกู แม่งเอ้ย ป๊าด ขี้หินแหมเอา ป๊าด อีแม่เอ้ย ขี้หินคือก้อนบักใหญ่หนึ่งแหมเอา สร้างว่า โอ้ โอ้ ตายแล้ว เผ็ดแล้ว สิงโตน้ำลายย้อยใส่แม่ เก็บน้ำลายหน่อย โอ๊ย มานั่งมองเห็นพัดลมเว้ย โอ๊ย ไปหน่อย น้ำลายมันก็ปลิวมาตรงเนี้ย โอ้ย ตัวนั่งอยู่ต้นร่มแม่เอา พัดลมมาทางพี้แม่เอา น้ำลายไหลมาเลยบักห่าเนี่ย ลูกชายสองตัว บักสิงโตกับบักลีโอ หมากับหอนแฮงเข้ามาเว้ย คนกับเผ็ดได้บัก แป๊บนึง ขอเบรกก่อนคราวเดียว อีหลี ถ้าผู้ใดแนมเบิ่งว่าบ่เผ็ดบ่เผ็ด แนมเบิ่งคือจืด สีคือจืดแท้เพิ่นว่าซั่น เจ้าเอ๋ย อยากหัวติล่ะนี่เด้ จะเห็นอยู่บ่นี่ คืออีหยังนี่ เห็นอยู่ ว่าเจ้าของนี่ก็เอามาใส่ หั่นบักพริกโดดใส่อีกพร้อม บักพริกสดเห็นไหม เอาพริกสวนเห็นไหม พริกสวนนี่นี่ พริกกะเหรี่ยงอะ พริกบ้านเฮาแหม บักพริกบ้านเฮาสิแหม นี่แดงๆ แม่นเบิดเด้นี่ <coughs> นี่แม่นเบิดนี่ เพิ่นย้านแต่บ่เผ็ด ย้านแต่บ่เผ็ดหลายเป็นไดล่ะ บัดทีนี้ก็เอาพริกป่นใส่อีกสองช้อนเนี่ย เอาช้อนใหญ่ๆ เนี่ย เอา จะเบิ่งติล่ะนี่ เอา ปาดทิโธ่ เพื่อนๆจ้า นางฟ้าพาแซ่บก็บ่ไหวแล้วตอนนี้เด้อ ว่ามันซื่อ เผ็ดอีหลีอีหลอ อู้ เดี๋ยวแป๊บนึง พักเบรกก่อน ถ้าสิมากินใหม่ พุ้นนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามา กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้นางฟ้าพาแซ่บนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า ที่เป็นกำลังใจให้เนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณอีหลี ขอบคุณจากใจจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า